ขอกราบสวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ ให้พี่ๆทุกท่านได้ชมนะฮะการลงสีพื้นนะครับผม ของเครื่องอัดฟางเรานะครับนะครับผม เครื่องฟางที่ออกจากร้านผมทุกตัวนะฮะลงสีพื้นทุกตัวนะครับผมจะไม่ทำสีจริงอย่างเดียวเลยต้องลงสีพื้นก่อนนะครับผม นะครับผมดูการทำงานครับเนี่ยฮะลงสีพื้นก่อนนะครับผม ผมจะพามาดูหัวใจของเครื่องอัดฟางครับนี่ฮะ ชุดมัดครับผมชุดมัดชุดมัดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซิโคเรียนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องซิโคเรียสองห้าสี่ห้า เอส นะครับผมเป็นเก่านอกนะครับยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับผมเป็นเก่านอกครับนะฮะ ยังไม่เคยใช้งานเมืองไทยเลย สำหรับร้านผมนะครับผม บริษัทผมจะไม่มีการย้อมแมวนะพี่นะจะไม่มีการย้อมแมวว่าเครื่องนอกมาเป็นเครื่องไทยเครื่องไทยเป็นเครื่องนอกไม่มีนะผมทำเครื่องนอกอย่างเดียวผมไม่ทำเครื่องไทยนะครับผม นะครับผมผมจะไม่ทำเครื่องไทยร้านผมจะทำเครื่องนอกอย่างเดียวลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยนะฮะมั่นใจได้เลยว่าผมทำแต่ของของนอกครับจะไม่ทำของไทยนะครับผมของในผมไม่ทำเลยนะครับพามาดูหัวใจเขาครับชุดมัดนะครับผมชุดมัดนะครับผมนะสวยๆครับผมนะดูครับลงสีพื้นนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม นะครับดูนะครับผม วับวับเลยนะครับผมนะฮะสีกรอบสนิมอย่างดีครับนะฮะนี่แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะแต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะฮะ พอลงสีพื้นเสร็จนะครับผมเนี่ยกำลังทำอยู่ครับพี่ให้พี่ๆท่านดูทุกท่านดูนะครับผมลงสีพื้นไปให้ดูให้ชมกันเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลยกับเครื่องซิโคเรียสองห้าสี่ห้า เอส ยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับผมเป็นเครื่องเก่านอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เลยนะครับผม นะครับผม นะครับดูมุมกว้างครับการลงสีพื้นนะครับ ดูมุมกว้างเลยนะสวยๆเลยครับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจก็กริ๊งกรางเข้ามาได้นะครับผมนะฮะสวยๆเลยครับสวยๆเลยเครื่องอัดฟางซิโคเรียเก่านอกยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับผม นะครับผม อ่าเช็ครับประกันชุดมัดหนึ่งปีนะครับผมสำหรับเครื่องผมนะฮะรับประกันชุดมัดหนึ่งปีเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ เก้า หก สี่ สี่ สี่นะครับผมขอบคุณครับ